สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโค้ชบ้าบอลก่อนหน้านี้เพิ่งมีข่าวว่ามิโน่ ไรโอล่าเอเย่นชื่อดังกับอัฟอิงเก้ ฮาแลนด์คุณพ่อของเออร์ลิง ฮาแลนด์ได้เดินทางไปสเปนและอังกฤษครับเพื่อเจรจาถึงเรื่องย้ายทีมของนักเตะแต่ว่างานนี้เนี่ยทีมยักษ์ใหญ่ต้องสะดุ้งหน้าหงายเมื่อล่าสุดฮันส์โยคิมวอสเค ซี อี โอ ของดอร์ทมุนด์ยืนยันชัดเจนครับว่าทัพเสือเหลือง ไม่ได้มีแผนจะปล่อยตัวเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ดาวยิงเนื้อหอมออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งๆที่ณตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวเกี่ยวโยงกับบิ๊กทีมทั่วยุโรปครับก่อนเข้าเรื่องครับฝากไว้ด้วยเชียร์บอลให้สนุกการเงินมั่นคงแอดไลน์มาเลยนะครับที่ แอท เอส แอล สอง สี่ การันตีโปรดีที่สุดดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับดอร์ทมุนด์ครับนับตั้งแต่ที่ย้ายมาอยู่กับทีมเมื่อช่วงกลางฤดูกาลก่อนจนตอนนี้กลายเป็นแข้งเนื้อหอมมากที่สุดคนหนึ่งและตกเป็นเป้าหมายเสริมคมของบิ๊กทีมทั่วยุโรปแว่วๆมาว่าก็จะมีเชลซีแมนซิตี้แมนยูและลิเวอร์พูลครับ ที่สำคัญครับสัปดาห์ก่อนเนี่ยมิโน่ ไรโอล่าเอเย่นนักเตะกับอัฟอิงเก้ ฮาแลนด์คุณพ่อก็ได้เดินทางไปเจรจากับบาร์เซโลนาและเรอัล มาดริดที่สเปนมาแล้วแถมมีคิวที่จะเจรจากับบิ๊กทีมในเกาะอังกฤษแบบต่อเนื่องแต่ว่าล่าสุดครับฮันส์โยคิมวอสเค ซี อี โอ ของดอร์ทมุนด์ดับฝันทุกทีมครับและประกาศยืนยันชัดเจนว่าเออร์ลิง ฮาแลนด์จะอยู่กับทีมต่อไปในซีซั่นหน้าอย่างแน่นอนและไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้วอสเคกล่าวว่าเราไม่ได้มีแผนสำรองเอาไว้หรอกเราจะมีการพูดคุยเรื่องนี้กับเออร์ลิงพ่อของเขาและมิโน เลโอล่าด้วยดี แน่นอนว่าเรายังต้องการให้นักเตะอยู่กับทีมต่อไปเพื่อทำผลงานให้สโมสรในปีหน้าด้วยความมั่นใจที่สุดและเราไม่มีแผนอื่น งานนี้บรรดาบิ๊กทีมที่อยากได้ฮาแลนด์ต้องสะดุ้งกันแน่นอนครับแต่ส่วนตัวก็เชื่อว่าถ้าเงินถึงหรือว่ายอมจ่ายตามค่าฉีกสัญญาทำไมการย้ายทีมของฮาแลนด์มันจะเกิดขึ้นในซัมเมอร์นี้ไม่ได้ส่วนตัวผมมองว่าซิตี้เชลซีแมนยู มาดริดสามารถครับถ้ากล้าจ่ายเพื่อนๆล่ะคิดยังไงแสดงความเห็นได้เต็มที่กดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามได้ที่เพจ Facebook และ YouTube Channel โคตรบ้าบอล